การประปาส่วนภูมิภาคสาขากุฉินารายณ์เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์โดยไม่หยุดพักกลางวัน สถานที่ให้บริการเข้าถึงได้อย่างสะดวก ด้วยรถสาธารณะและรถส่วนบุคคล มีป้ายบอกทางและจุดให้บริการอย่างชัดเจน ออกแบบสถานที่โดยคำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุ จุดก่อนเข้าสู่บริการและจุดบริการ มีการออกแบบผังงานและระบบการให้บริการ เพื่ออำนวยความสะดวกแก่เจ้าหน้าที่และลูกค้า มีการกำหนดผู้รับผิดชอบและช่องทางการติดต่อให้เห็นเด่นชัด พื้นที่ใช้งานมีความสะดวกง่ายต่อการเอื้อมจับ จุดสำคัญหรือจุดอันตรายได้รับการออกแบบให้มองเห็นชัดเจนตามหลักสากล มีแสงสว่างเพียงพอ ตอบสนองทุกสิ่งอำนวยความสะดวกจากผลสำรวจความต้องการของลูกค้า ห้องสุขาสะอาดถูกสุขอนามัย พร้อมให้บริการลูกค้าอย่างเป็นธรรมด้วยระบบคิว มีจุดแรกรับ มีจุดประเมินความพึงพอใจ มีการกำหนดเขตปลอดบุหรี่ แยกจุดสูบบุหรี่ในพื้นที่ที่เหมาะสม และมีพื้นที่สีเขียว ร่มรื่น สวยงามตามธรรมชาติ การประปาส่วนภูมิภาคสาขากุฉินารายณ์ได้จัดภูมิทัศน์ให้เอื้ออำนวยต่อการพักผ่อนหย่อนใจของผู้รับบริการ และออกแบบอาคารสถานที่ให้มีสิ่งอำนวยความสะดวก หรือบริการที่ทุกคนสามารถใช้งานร่วมกันได้ โดยไม่แบ่งเพศ อายุ หรือความแตกต่างทางกายภาพ ตามแนวคิดอารยสถาปัตย์ เราได้สำรวจความต้องการของผู้รับบริการอย่างต่อเนื่อง โดยออกแบบแบบสอบถามครอบคลุมทุกประเด็นสำคัญ และได้วิเคราะห์ผลสำรวจเป็นประจำ เพื่อออกแบบการให้บริการตอบสนองความต้องการได้อย่างตรงจุด พร้อมนี้เรายังมีระบบการแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบติดตามสถานะผู้รับบริการโดยช่องทางดิจิทัลอีกด้วย อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการปรับปรุงการให้บริการ เรายังได้มีการติดตามปัญหาอุปสรรคมาปรับปรุงแก้ไขให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีขึ้น และเป็นประโยชน์ต่อผู้รับบริการ ในกรณีที่เกิดข้อร้องเรียนในพื้นที่ เราสามารถแก้ไขและยุติข้อร้องเรียนได้ไม่น้อยกว่า80%โดยทุกข้อร้องเรียนเราได้ดำเนินการตาม SLA อย่างเคร่งครัด พร้อมจัดทำองค์ความรู้หลังจากการจัดการปัญหาข้อร้องเรียนแล้วเสร็จ ตลอดจนการติดตามปัญหาที่เกิดขึ้น เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ได้อย่างทันท่วงที นอกจากนี้เรายังได้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงานและการปรับปรุงงาน รวมถึงร่วมกันทบทวนระบบงานเพื่อออกแบบงานใหม่ ตลอดจนการสร้างนวัตกรรมการให้บริการอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับในกรณีที่เกิดภาวะวิกฤต หรือเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆ เราได้มีการทบทวนแผนการบริหารความต่อเนื่องของหน่วยงาน พร้อมสร้างความเข้าใจร่วมกันระหว่างเจ้าหน้าที่ภายในหน่วยงาน และสื่อสารไปยังผู้รับบริการ และกลุ่มผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ การประปาส่วนภูมิภาคสาขากุฉินารายณ์ยังได้มีการวิเคราะห์ความต้องการด้านกำลังคนอย่างเหมาะสม เพื่อให้มีอัตรากำลังที่เพียงพอ และให้บริการได้อย่างไม่หยุดชะงัก พร้อมสร้างสิ่งจูงใจแก่บุคลากร โดยมีวิธีการแนวทางในการพิจารณาสร้างแรงจูงใจอย่างเหมาะสม นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ของหน่วยงานมีทักษะการให้บริการครอบคลุมทุกด้าน และยังสามารถริเริ่มพัฒนางานบริการ จนนำมาสู่การสร้างความประทับใจแก่ผู้รับบริการได้อย่างดีอีกด้วย เพื่อเป็นการยกระดับการให้บริการ เรายังได้พัฒนาการให้บริการทุกด้านอย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่อง มุ่งเน้นผู้รับบริการเป็นสำคัญ โดยมีความโดดเด่นทางด้านกายภาพ มีการปรับปรุงพัฒนาจุดให้บริการทุกด้านอย่างสม่ำเสมอ เพื่อยกระดับเป็นศูนย์บริการที่ทันสมัย ยกระดับการให้บริการลูกค้าด้วยระบบดิจิทัล PWA Always On สามารถติดต่อได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านระบบออนไลน์ พร้อมพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้วยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้งานรอบด้าน และส่งเสริมการคิดค้นนวัตกรรมด้านบริการอยู่เสมอ ตลอดจนการสร้างภาคีความร่วมมือกับหน่วยงานในพื้นที่ และนี่คือการประปาส่วนภูมิภาคสาขากุฉินารายณ์มุ่งให้บริการด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย สร้างความพึงพอใจ และความประทับใจจากผู้รับบริการได้อย่างสูงสุด